น้อยนะ
ถ่าย เป็นผู้ชายก็ต้องถ่าย ถ่ายให้หมด
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายข้างหน้าดิ เมื่อกูกลัวทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราสู้เขา มันก็แข็งแรงเลยมั้ง อย่ายิ้มเยอะเด้อข้างหลังมีกล้อง ระวังรูปหลุด
อ้อมหันมา
มึงเห็นวีกูไหมวะ
อ้อมหันมา โทรศัพท์ใครอ่ะ สับกู แล้วทำไมให้ให้แป้งแป้งเป็นตากล้อง
กูเป็นตากล้องไง
ตากล้องสุดพิเศษนะคะ
ไม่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 
สุริสาคุมรอบตากล้อง
เออหอโบสถ์หนึ่ง
หอโบสถ์หนึ่งร้อยหนึ่ง
โร
อาร์ โอไอ
เอ ทเวอร์
ที ที โอ
โรเอทเวอร์
มีทางลงและทางขึ้น
ทางลงหอโบสถ์
ทางขึ้นเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
Is
นี่ก็คือบรรยากาศนะคะหันตามเลยแป้ง
amazing มาก โอ้ยเจ็บคอ
เรามียาอยู่แต่เราลืมเอามา
ไม่เป็นไรเพื่อน
อยู่บนรถ
ไม่เป็นไร
น้อยนะ
ถ่าย เป็นผู้ชายก็ต้องถ่าย ถ่ายให้หมด ถ่ายผู้ชายก่อน
แป้งก็เจอกระรอกไม่เงยตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นนะคะหอโบสถ์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะขึ้นบันไดนะคะก็จะมีเก้าอี้น้องกระรอกตรงนี้นะคะ
มองคุยอะไร เร็ว
มันติดคน ขอก่อน แป้งรอกูด้วย
อุ๊ยลืมลืมลืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปตรงนั้น เอ้า เย็ดแม่ เราอยู่นี่ดีกว่า ไอ้พวกนั้นมันไปนู่น
เอาไอเลรอดได้ไง นี่นะคะร้านเสื้อผ้าสวยมากค่ะ
โอ้ย
ดูแป้งสวยมาก ถ่ายให้ทั่วเลยแป้งค่ะ เห็นหรือเปล่า นั่นคือ
เล่าขานตำนานโบสถ์
มีแต่ว่ามีคนบังเรา เดี๋ยวเราจะได้เดินแล้ว
เล่าขานตำนานโบสถ์ในสังคมชาว
เสียดายนะกูยังกูน่าจะมีไมค์อ่ะ แป้งขนาดเสายังเป็นอันนี้เลยอ่ะ
ต้องดูข้างบน ไม่น่ะ ใช่เลยนะ
มึงต้องทำเหมือนเด็กในเมือง
ขอขอความร่วมมือ
สงสัยหน้ากาก ห้ามหลุดใครกูไม่เกี่ยวเด้อบอกให้ นันรุด
แป้ง มันมีให้ขึ้นลิฟต์อย่างเดียว
เอ้า
นี่นะคะ สแกนนะคะ ตู้แสดงความคิดอิเล็กทรอนิกส์หอโหวตร้อยเอ็ด
กูแสดงความคิดอะไร
ไม่รู้อ่ะ ขนาดห้องเก็บของยังสวยเลย
ถ่ายรูปแนวไป
อยู่บนรถหรือเปล่า
นี่มันเอาไป
คลิปนี้ต้องถ่ายยาวๆเลย คนชอบดูแบบยาวๆ
เจ้าเจ้า
เออฉันถ่ายคลิปนะ
ที่อะไรโอ้ยแต่น่าสวยมากเลยอ่ะ
หลุดหน้าใครอ่ะ อย่าโทษเรานะ เราทำคลิปลงทูค่ะ
เจ้าโดนภาพหลุดแล้วเพื่อน
แป้งไหน
ไอสัตว์เกือบหัวทิ่ม
จริงเหรอ
จริง
ใครจะโกหกอ่ะ
ไม่สวน
เดินยังไงเดินสวนทาง
เออมันเดินยังไง
น้องชะเง้อดู
ไม่
แม่มือบัง
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายข้างหน้าดิ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วแหละ ถ่ายข้างบนอย่างเดียวจ้าถ่าย ถ่ายได้ ไปดิ ข้างบนเหรอ
รองเท้าถอดฝั่งโน้นได้นะครับรองเท้าเดินไปถอดฝั่งโน้นได้ครับผม รองเท้าถอดฝั่งโน้นได้นะครับ
ใหญ่มากอย่าไปปั่นเป็ดอ่ะแป้ง แป้งเราด้วย อยากกินอ่ะไปซื้อได้ไหม แป้ง ชัยมงคลเราด้วย ไม่ ไปหาเป็ดเป็ด ปัดปิดกัน ไปรอรอพวกมันก่อนครีม
ทำไมมันช้า
เมื่อเพื่อนเรามานะคะ เขามาทำอะไรตรงนี้
มาอ่านประวัติค่ะ อ่านไม่ออกเลยนะคะ
ใส่ผู้ชาย
หิวน้ำเหรอ
ห้องน้ำเลย ออมยังมีหวัง
อยากชิมอ่ะ
อยากชิมยังเลย
ไข่อร่อยมาก อุ๊ย มึงกินสตรอเบอรี่มึง
อืม อุ้ยน้ำน้ำเสด็จมา
อากาศดีมาก หอโหวตก็คือสูงมาก คือแบบว่าขึ้นลิฟต์ไปก็คือกลัวมากนะทุกคน ไม่มีเสียงพากย์แต่เพราะว่า คนเยอะมากเลย ว้าว ดอกไม้ฉ่ำมากเลยทุกคน สวยสวย
มึงรู้ดิพวกนั้นปั่น ปั่นแทบตายไปแค่นี้
โบเช่วะ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
อืม กินข้าวยังถ่ายคลิป จิ้ว
ชีวิตชีวิตนี้เพื่อนกูติดแต่การถ่ายรูปการถ่ายคลิป
โซเชียลมีเดีย
เออ
น้ำมันปลิวมาได้ยังไงไกลจังวะ อืม อะไร
ก็เป็นเพื่อนที่ดี
เนี่ยพวกกูก็อยู่เฝ้าได้เนี่ยเพราะพวกกูไม่ได้ไป ไอ้เจ๊ อีห่าเอ้ย มึงทำไมกูกินแค่นี้ด้วยมึงเนื้อเวลากิน มันชอบกินแบบเนี้ยมือมือ
ทำไมปากมันเกา
แบบเนี้ย เงือก
แป้งกูอยากได้แตงกวา
อย่างเงี้ยเราไม่กินไปทั้งลูกเลยอะ เนี่ยเราจะไม่กินไปแบบ อ่า
อ๋อ
แบบเนื้อแม่เลย
สัมผัสเนื้อข้างในก่อน
ว่าหันหลังเถอะ
หน้าหนังมันจะไม่แดกเลยหมอ
เขาไม่หิวเขาไม่ชอบกินข้าวเที่ยง
ทำไม
ชอบกินแต่ข้าวเช้า
อ๋อ
โอ้ไม่ชอบกินชอบกินแต่ข้าวโรงเรียน แต่ เมื่อตอนข้าวเช้าก็กินข้าวเช้ากินหมูปิ้ง
ไหนอะวันนี้ไม่ไปตามหาโออิชิหรอ ขายโออิชิไม่ได้ไม่ใช่หรอ
นี่ไม่ขายเอาชีสเหรอ
โอชิแป้งขโมยแล้ว
เหรอ
แป้งขโมยไปแล้วที่ในเซเว่น
เองมันน่าวางเอาเอง
แป้งขโมยในเซเว่นอ่ะ แหมเพชรก็เข้าข้างเพชร
ฮะเพชรเข้าข้างเพชร
มันเข้าข้างคนถูกจ้า
บอก
นั่น
แทนกูหรือเปล่า
นั่น นั่น นั่น
ล่าสุดสองคนนี้จะแยกกันแล้ว
ไหน
คล้ายๆน้องกันหมดอะหน้ามัน
เออไม่เอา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 
แต่ก็ไม่คล้ายมาก มันไม่คล้ายมากมันออกเป็นแนวฝรั่งฝรั่งอะ
อีแป้งจับตกเปียเปีย
ไหนอ่ะ
เที่ยวด้านหลัง
อ๋อมันหันไปข้างหลัง
มีใครมีพริกไหมขอพริกหน่อยดิ
ผู้ชายหล่อมาก
โอ้อันนี้โคทำไมมันขาวจังวะ ไม่ตัวอ่อนเลยอ่ะ
เป็นสัตว์
อันนี้มันไม่มีพริกแล้วมัน
ไอออมมันบอกมันจะอยู่นี่ใช่ไหมกูเห็นมันขึ้นรถล่ะ ไอ้บอกจะอยู่นี่
กินไปตั้งเยอะชาลิมาก
อยู่ในป่า
แม่ทำไมมึงเป็นเด็กเพื่อนมึงไม่ยิ้ม อีห่าเอ้ย ไปไปหน้ามึงมึงมึงดูกูกับอีโต้งมึงดูไม่มึงดูว่าเราสองคนนะมึงดู
เหมือนกับ
มันถ่ายบัตรประชาชนไหน มันยืนถ่ายบัตรประชาชนนะเป้
<laughs> มึงเป็นหุ่นหรือเปล่า